วันนี้มาเจอพอดีเนาะเพื่อน วันนี้เรามารอบบ่ายเนาะเจอพอดี เมื่อวานมาตอนเช้าไม่เจอมาตอนบ่ายเจอเนาะเมื่อวานวันนี้เราเลยไม่มารอบเช้าเราเลยมาบ่ายเลยน้องเพื่อนมาเจอจริงๆน้องเพื่อน เลี้ยงวัวข้างทางตรงนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู โอ้วัวเยอะมากเลย แค่มารอบบ่ายเนาะช่วงส่วนมากก็มาเจอรอบบ่ายน้องเพื่อน วันนี้ฟ้าครึ้มๆอีกแล้วเหมือนฝนจะตกอีกแล้วแต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่าเนาะ เราต้องรีบเก็บภาพบรรยากาศก่อนน้องเพื่อน ก่อนที่ฝนจะตกลงมาหนักกว่านี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายไม่ได้เนาะ นี่เป็นฟิลธรรมชาติรอบทุ่งนารอบทางนั่นเพื่อนชาวบ้านมาเลี้ยงวัวรอบทางแบบนี้ข้างๆทางแบบนี้ วัวเยอะมากเลย ชาวบ้าน ทุกๆหมู่บ้านเลยเพื่อนส่วนมากก็จะเลี้ยงข้างๆแบบนี้น้องเพื่อนเพราะว่าช่วงหน้าฝนจะหาที่เลี้ยงยากนิดนึง วันนี้เรามาเจอพอดีรอบบ่ายน้องเพื่อน โอ้เยอะมาก วัวกำลังจะขึ้นทาง วัวกำลังจะขึ้นถนนเนาะเพื่อน ชาวบ้านต้องไปไล่ต้อนออกมาจากถนนก่อน รถวิ่งไปวิ่งมาเยอะช่วงนี้ ช่วง วันหยุดเนาะเพื่อน คนมาจากต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างรถก็เลยเยอะนิดหนึ่งชาวบ้านต้อง อยู่ยืนคอยๆกันไว้น้องเพื่อนไม่ให้รถไม่ให้ควายไม่ให้วัวขึ้นไป บนถนนน้องเพื่อน ตื่นเต้นนิดหนึ่งเพื่อน เรามัวแต่หลบรถบ้างนิดหนึ่งน้องเพื่อนเลย พูดผิดบ้างขออภัยเพื่อน ตอนนี้ชาวบ้านก็ไล่ไปตามทางข้างๆป่าน้องเพื่อน ทางตรงนี้จะอยู่รอบๆป่านี่เพื่อน นี่ก็ไล่ไปตามทางรอบป่าแล้วเพื่อนจะไป อีกฝั่งหนึ่งวัวตัวหนึ่งยังไม่ไปเดี๋ยวหายเด้อ ตอนนี้ว่าไล่ไปตามทางแล้วเพื่อนวิ่งเข้าป่าบ้างอะไรบ้างเนาะ นี่ ให้เดินตามทางแบบนี้ไปจะไปเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่งของป่าเนาะตามทางเนาะข้างๆทาง จะมีทางรอบป่าเลยตรงนี้เพื่อนเป็นทำเลเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะตรงนี้ นั่น ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในป่านั่นเพื่อนนู่นเข้าไปขอบทางเนาะ นั่น มันยังอยู่ในป่าด้วยเพื่อนมองไม่เห็น เยอะน้องเพื่อนเยอะมาก สมมุติป่าเข้าไปหากินแถวนั้น อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่น้องเพื่อน นี่ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงเราต้องเดินตามเพราะว่าวัวเดินเข้าไปในป่าแล้วเพื่อน ตอนนี้วัวก็เดินเข้าไปตามป่าตามทางข้างๆป่า อยู่ในป่าบ้างเพื่อนอยู่ในป่าเยอะมากเลยแต่เราฮะ อาจจะมองไปไม่เห็นนั่นเพื่อนอยู่ในป่าเยอะมาก กำลังเข้าไปในป่าแล้วเพื่อน จะไปเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นเพื่อนตามทางไปรอบไปนู่นมีทางเข้าไปลึกมากทางนู้น ชาวบ้านก็จะเดินบนถนนแต่วัวจะเดินขอบขอบถนนเนาะ อาจจะมีต้นไม้บังเนาะเพื่อนๆตรงนี้เป็นป่าเนาะ วัวก็จะเข้าไปในป่า โอ้ยเข้าไปในป่าแล้วมองไม่ชัดเลย นี่เพื่อนๆลงไปทั่วเลย เดินเต็มไปหมดตามป่าตามอะไรเต็มไปหมดเลย เข้าไปแล้ว มันเข้าตามซอกตามแทรกไปข้างๆนี่เพื่อน ในป่านี่เต็มไปหมดเลย อาจจะมองไม่ชัดนั่นเพื่อนเพราะว่าอยู่ในป่าเนาะนี่ วันก่อนอาจจะมีอยู่ในป่าเยอะเหมือนกันแต่เราไม่ได้เข้ามาดูนั่นเพื่อนวัวเต็มไปหมดเลยในป่านี่ ข้างทางเพื่อน โอ้โห เยอะมาก ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกอีกแล้วเราต้องรีบก่อนเพื่อน โอ้โหนู่นเข้าไปนู่นในนั่นก็มีนู่น ให้กินในป่านี่แหละ คนทำอะไรในป่านู่น โอ้โห นู่นอยู่ในป่านู่นนะ <laughs> นั่งอยู่ในร่มสบายเนาะคนเลี้ยงวัวนู่น โอ้โห นั่งใต้ร่มไม้ข้างทางตรงนี้มีแต่ไม่มีแดดส่องมาเลยเพื่อน สบายมากเลี้ยงวัวตรงนี้ เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านของคนเลี้ยงวัวว่าใหญ่ขนาดไหนนู่นเพื่อนวัวเยอะขนาดนี้บ้านหลังใหญ่ขนาดไหนกี่หลัง เดี๋ยวเราจะพาไปดูวันหลังเพื่อนๆคลิปหลังเนาะ ไม่ใช่ธรรมดาเด้อเพื่อนคนเลี้ยงวัวคนนี้ เจ้านี้ บ้านหลังใหญ่หรือหลังเล็กก็ไม่รู้เพื่อนๆเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูรอบ หลังเนาะ คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านของคนเลี้ยงวัวเพื่อนๆคลิปนี้ชมวัวกินหญ้าไปก่อนน้องเพื่อนเต็มป่าเลย เสียงอะไรก็แก้งกองแก้งอยู่ในป่าเหยียบอะไรเนาะ เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ โอ้ย นั่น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  เข้าไปไหนแล้วเข้าไปไหนแล้ว โอ้ย นู่น มันเยอะจริงๆเต็มป่าไปหมดเลย ขอบป่าเนาะไม่ได้เข้าไปในป่าลึกเท่าไหร่เนาะ แต่ต้นไม้บังอยู่ตรงนี้เป็นถนน เป็นทาง รอบๆป่าเพื่อนๆนี่ คนเลี้ยงวัวไม่ร้อนหรอกเพื่อนๆตรงนี้มีต้นไม้เยอะสบายมากเลย วันนี้แดดก็ไม่ออกอีก โอ้โห เป็นบรรยากาศ คนเลี้ยงวัวน้องเพื่อนวันนี้รอบป่าเราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนรอบบ่ายน้องเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องวิถีชีวิตบ้านนอกด้วยครับเพื่อนๆให้เราได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนได้ชมกันเนาะบรรยากาศธรรมชาติคนเลี้ยงวัวตามป่าตามข้างทางเนาะเพื่อน วัวเยอะจริงๆเพื่อนเอ้ย คนเลี้ยงวัวไม่ใช่ธรรมดาเนาะเพื่อน เดี๋ยววันหลังพาไปดู บ้านคนเลี้ยงวัวเนาะเพื่อน เราต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพื่อนเพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้ว